นิวหนวดมาแล้วจ้า สวัสดีครับ นี่คือสดๆบทไม่มีนะครับ ผมเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายโมงสี่สิบห้านาทีนะครับ พูดถึงละครทะเลเดือด โอ้โห พีพีพัชญาครับคุณผู้ชม ปกตินะฮะนอกจอเนี่ยเราจะเห็นเขาแบบซุกซนน่ารักแกล้งคนโน้นคนนี้ทีหนึ่งไม่เหมือนกับบทบาทในละครตอนนี้เลยครับคุณผู้ชม นี่นี่มีพยานนะฮะโอ๊ต รัฐธีจะมา confirm ด้วยอีกเสียง เขาจะเมาพีพีว่าอะไร ไปชมเลยครับ โอ๊ตบอกว่าพีพีเป็นคนกวนๆ เมื่อกี้มามายกตัวอย่างความกวนของพีพีให้ฟังหน่อยสิ
ใช่ พีพีเหรอ
พูดให้ดีๆนะ
เอาให้ดีนะ
พอเขาเป็นคนกวนอย่างเงี้ยใช่ไหมเวลาแบบเล่นก็จะอีกแบบหนึ่งพอเวลาเบรกก็อีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นในวันที่เราไปถ่ายที่โรงพยาบาลเนี่ยจนเรารู้สึกว่า
อือหือ
เฮ้ยอยากถ่ายคลิปอย่างนี้ไว้ตอนเขาแบบนั่งเดินเหินหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยไอพีก็เลยบอกว่าเอาสิพี่หนูอยากดัง
หนูเข้ามาหนูนั่งอย่างนี้เลย
หนูอยากดังหนูอยากดังไวเหมือนกันลองดู
เอาเหรอ เอาเหรอ เอาเหรอ
ข้อดีอย่างหนึ่งคือมันทำให้เราสนิทกันได้ง่ายขึ้นไงพอสนิทกันไวแบบก็กล้าเล่นกับน้องนะอะไรอย่างเงี้ยก็โอเค
อ่า เออแต่ acting ละครพอเขาสั่งก็แอปได้คีบ
แอปได้
ห้าสี่สามสอง
ได้ เรียบร้อยเหมือนผ้ายับใบเลยเหมือนผ้ายับใบ
พับ
พับ
นางเอกดิ
พับพับ
ไว้พับไว้
เอาเหรอ
พับ
โอ๊ตได้ทำงานกับพีพีเรื่องนี้เป็นไงบ้าง
ก็ดีครับจริงๆแล้ว
ปกติก็เหมือนไม่เคยเจอพี่โอ๊ตด้วยนะแต่
ใช่แบบทำงานช่องอ่ะใช่
เรานี่คือมารู้จักกันเรื่องนี้เลย
ใช่ค่ะ
ครับโชคดีนะเพราะว่าเวลาเราได้คู่ใครอย่างเงี้ยทุกคนก็จะแบบกวนๆหมดเลยไม่มีใครแบบว่า นิ่งๆหวานๆน่ารักอะไรเงี้ยก็ดีดิก็อย่างเราอย่างเงี้ยอย่างแม็กกี้อย่างเงี้ยอย่างใครอย่างเงี้ยซึ่งพอเรา
อันนี้ถือว่าดีปะอันนี้ถือว่าดี
โอ้เธอเจอแต่คน
พอ
peak ๆกันเนี่ยโอ๊ต
ใช่ไหมเจอแต่คนพีคๆอ่ามันเข้ากันได้ง่ายพอเข้ากันได้ง่ายปุ๊บแล้วเราเป็นคนแบบนั้นอยู่แล้วไงมัน
พีพีแม็กกี้นี่ peak นะ เออเออ
อืมฮะเป็นเป็นแบบหนูเหรอ
ก็เลยยิ่ง ยิ่งไม่น่าเลยไม่น่าเลย
โอ๊ยตายแล้วมันก็เข้ากันง่ายแต่ว่าแค่แบบในซีนจริงเราไม่ค่อยรักกันเท่าไหร่แล้วอาจจะแบบมีแต่ปะทะคารมกันเฉยๆอะ
เออ กลับมาสนุกกันต่อกับสดๆบทไม่มีนะครับช่วงนี้ไปที่ละครเรื่องตุ๊กตากันบ้างครับคุณผู้ชมเรื่องนี้นะฮะเกี่ยวก้อยขวัญกวินเนี่ยเขาร้ายจริงๆนะฮะแต่ว่าเบื้องหลังความร้ายกาจของเขาเนี่ยยังมีความน่ารักซ่อนอยู่เพราะเรื่องนี้เนี่ยนางทำหลายอย่างมากโดยเฉพาะการขับมอเตอร์ไซค์คุณผู้ชมโอ้โหบอกเลยนางทุ่มเทเต็มที่นะเบื้องหลังจะเป็นยังไงตามไปชมเลยครับแต่ฉันชอบอย่างนึงนี่นะนิวดูเบื้องหลังนะฮะคุณผู้ชมภาพต่างๆชอบการขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะเพื่อนคู่ใจของเธอมอเตอร์ไซค์เธอพีคมากขี่ได้จริงหนูต้องไหม
ยังไงคะ ขี่ได้จริง เขาเรียกว่าเป็นเกียร์ไม่ใช่เกียร์ออโต้เป็นเกียร์หน้าสามหลังสอง
เออ
ต้องคอยนับจังหวะดีๆต้องคอยนับจังหวะดี
น้อยก็ตะดึกตะดึกเอออันนี้คือขี่เป็นอยู่แล้วป่ะมอเตอร์ไซค์หรือว่ามามาฝึกที่กองนี้
ขี่มอเตอร์ไซค์เป็นแต่ว่าขี่เกียร์อย่างเงี้ยไม่เป็น
อุ้ยไหนไหนดูดิดูหลังน่องสิมีรอยท่อหรือเปล่า
เอ้ย ทำไมถึงรู้ว่าหนึ่งแผล
อ๋อเป็น
เลเซอร์แล้วก็ยังไม่ออก
อ๋อในเรื่องคือต้องขับมอเตอร์ไซค์จริง
ขับมอเตอร์ไซค์ปั่นจักรยานขับรถ
ครบสูตรไปเลย
ก็ต้องเป็นทุกอย่างกรุณาต้องเป็นทุกอย่างเราจะแบบเดินสวยๆไม่ได้เดินตาแดดไม่ได้เราต้องขับรถไปรับผู้ชายไปรับแม่ผู้ชายพี่ต้อมนะคะให้เกียรติซ้อนจักรยานเกี่ยวก้อยมาแล้วนะคะเออพอแบบว่าปั่นปุ๊บแม่อย่างนี้แล้วจ้ะ
เออ โอ้โหพี่ต้อม เออ
แล้วบอกวิกวิกแทบหลุดวิกแทบหลุด
เสยหน้า ของเกี่ยวก้อยก็วิกนะฮะเดี๋ยวจะลองให้น้องดึงดู
ก็อย่าดึงเลยดีกว่า
ของจริง
เนี่ยอันนี้คือแบบถ้าถ้าเกิดถอดออกมาน้ น้ำหนักตัวก็หายไปประมาณห้ากิโล
โอ้โห
นะคะเพราะว่าใหญ่มากใช่
ขนาดนั้น ไอ้ถามนี้เธอใส่วิกจริงเหรอ
เฮ้ยบ้าอันนี้ผมจริงล้วนๆห้าชิ้นห้าชิ้น
ผมจริง เออแต่เธอน่ะไม่จริงแต่ผมเธอจริง
ฉันปลอมทุกสิ่งอย่าง ยกเว้นตาขาวและตาดำ
ฉันชอบตรงนี้ชอบ inner นางตรงนี้ว่าเล่นเองดีกว่า เจอกับนิวหนวดและสดๆบทไม่มีครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายโมงสี่สิบห้านาทีวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ